สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Veyradee นะคะ วันนี้ดิฉันอยากจะมาเล่าเรื่องราวที่ดิฉันได้พบเจอมาในชีวิต เรื่องที่เกี่ยวกับการหลอกลวงคนอื่น ผลกรรมที่ตามมา และข้อคิดที่ดิฉันได้เรียนรู้จากเรื่องเหล่านี้ค่ะ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ทางภาคอีสานบ้านเรานี่เองค่ะ ดิฉันเองก็เติบโตมาในหมู่บ้านนั้น ได้เห็นได้ยินเรื่องราวต่างๆ มากมาย และเรื่องราวที่จะเล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ดิฉันจำได้ติดตรึงใจมาจนถึงทุกวันนี้ ในหมู่บ้านของเรามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าป้าสมศรี ป้าสมศรีเป็นคนที่มีหน้าตาดี พูดจาไพเราะ น่าเชื่อถือ ใครๆในหมู่บ้านก็รักใคร่และให้ความเคารพ แต่เบื้องหลังความดีงามที่เห็นนั้น ป้าสมศรีกลับเป็นคนที่ชอบหลอกลวงคนอื่นอยู่เสมอ ป้าสมศรีมีอาชีพค้าขายเล็กๆ น้อยๆ ในตลาด แต่แทนที่จะค้าขายด้วยความซื่อสัตย์ ป้าสมศรีกลับใช้วิธีการโกงสารพัดรูปแบบ ตั้งแต่การชั่งกิโลไม่ตรง การผสมของไม่ดีลงไปขาย ไปจนถึงการปล่อยข่าวลือเพื่อดิสเครดิตคู่แข่งทางการค้า ช่วงแรกๆ คนในหมู่บ้านก็ไม่รู้ถึงพฤติกรรมของป้าสมศรี เพราะป้าสมศรีฉลาดในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความจริงก็เริ่มปรากฏให้เห็นทีละน้อยๆ ดิฉันจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ป้าสมศรีขายข้าวสารให้กับยายทอง ยายทองเป็นหญิงชราที่ยากจน แต่ด้วยความที่แกไว้ใจป้าสมศรี แกจึงซื้อข้าวสารจากป้าสมศรีไปหลายกิโล แต่ปรากฏว่าข้าวสารที่ยายทองซื้อไปนั้น เป็นข้าวสารเก่าที่ป้าสมศรีเอามาผสมกับข้าวสารใหม่ แล้วก็ขายในราคาข้าวสารใหม่ ยายทองเสียใจมากที่ถูกป้าสมศรีหลอกลวง แกบ่นให้ดิฉันฟังด้วยน้ำตาคลอเบ้า ดิฉันรู้สึกสงสารยายทองจับใจ และก็รู้สึกโกรธป้าสมศรีมากที่ทำกับยายทองได้ลงคอ นอกจากเรื่องยายทองแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวอื่นๆ อีกมากมายที่ป้าสมศรีหลอกลวงคนในหมู่บ้าน บางคนก็ถูกหลอกเรื่องเงินทอง บางคนก็ถูกหลอกเรื่องที่ดิน บางคนก็ถูกหลอกเรื่องความรัก ผลจากการหลอกลวงคนอื่นทำให้ป้าสมศรีร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็ว แกมีบ้านหลังใหญ่ มีรถยนต์หรูหรา มีเงินทองใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย แต่ถึงกระนั้น ป้าสมศรีก็ไม่เคยมีความสุขที่แท้จริง ดิฉันสังเกตเห็นว่า ป้าสมศรีมักจะมีความวิตกกังวลอยู่เสมอ แกกลัวว่าความลับของแกจะถูกเปิดเผย แกกลัวว่าคนในหมู่บ้านจะรู้ความจริง แกกลัวว่าผลกรรมจากการกระทำของแกจะตามมา และแล้ววันหนึ่ง สิ่งที่ป้าสมศรีกลัวก็เกิดขึ้นจนได้ ความจริงเรื่องการหลอกลวงคนอื่นของป้าสมศรีถูกเปิดเผย คนในหมู่บ้านต่างพากันโกรธแค้นและรังเกียจป้าสมศรีอีกต่อไป ป้าสมศรีถูกตัดขาดจากสังคม กลายเป็นคนที่โดดเดี่ยวอ้างว้าง ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ ไม่มีใครให้ความเห็นใจ แกต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจ หลังจากนั้นไม่นาน ป้าสมศรีก็ล้มป่วยลงด้วยโรคร้าย แรงกรรมที่แกได้ก่อไว้ตามมาเล่นงานแกอย่างหนัก แกต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ก่อนที่ป้าสมศรีจะเสียชีวิต แกได้เรียกดิฉันเข้ามาพบ แกขอโทษดิฉันสำหรับทุกสิ่งที่แกได้ทำ แกบอกว่าแกเสียใจที่หลอกลวงคนอื่น แกบอกว่าแกอยากจะขอชดใช้กรรมที่แกได้ก่อไว้ แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว ป้าสมศรีเสียชีวิตไปอย่างโดดเดี่ยวอ้างว้าง ไม่มีใครไปร่วมงานศพของแก ดิฉันเป็นเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่ไปร่วมงานศพของแก ดิฉันไปเพื่อที่จะอโหสิกรรมให้แก และเพื่อที่จะเตือนตัวเองว่า อย่าได้ทำผิดพลาดเหมือนกับป้าสมศรี เรื่องราวของป้าสมศรีเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้ดิฉันได้เรียนรู้ว่า การหลอกลวงคนอื่นนั้นไม่เคยนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง การหลอกลวงคนอื่นมีแต่จะสร้างความทุกข์ให้กับทั้งผู้ถูกหลอกและผู้หลอก การหลอกลวงคนอื่นเป็นบาปกรรมที่ยิ่งใหญ่ บาปกรรมนี้จะติดตามเราไปในทุกชาติภพ การหลอกลวงคนอื่นเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเอง การหลอกลวงคนอื่นเป็นการทำลายความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ในทางพระพุทธศาสนา การหลอกลวงคนอื่น ถือว่าเป็นศีลข้อสี่ คือมุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ซึ่งหมายถึงการเว้นจากการพูดเท็จ การพูดส่อเสียด การพูดคำหยาบ และการพูดเพ้อเจ้อ การรักษาศีลข้อสี่จะช่วยให้เราเป็นคนที่มีสัจจะ มีความน่าเชื่อถือ และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง การรักษาศีลข้อสี่จะช่วยให้เราหลีกพ้นจากบาปกรรมที่จะติดตามเราไปในชาติหน้า ดิฉันเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้ แม้ว่าเราจะเคยทำผิดพลาดมาในอดีตก็ตาม สิ่งสำคัญคือเราต้องสำนึกผิดในสิ่งที่ได้ทำลงไป และตั้งใจที่จะไม่ทำผิดซ้ำอีก เราสามารถที่จะชดใช้กรรมที่เราได้ก่อไว้ได้ ด้วยการทำความดี การช่วยเหลือผู้อื่น การทำบุญทำทาน การปฏิบัติธรรม การรักษาศีล การทำความดีจะช่วยชำระล้างจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ การทำความดีจะช่วยให้เรามีความสุขที่แท้จริง การทำความดีจะช่วยให้เราพบกับความสำเร็จในชีวิต ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต ขอให้ทุกท่านมีสติ มีปัญญา และมีความเข้มแข็งที่จะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญ และความสงบในจิตใจสำหรับแนวปฏิบัติที่ดิฉันได้เรียนรู้จากเรื่องราวของป้าสมศรีและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของดิฉันก็คือ หนึ่ง ซื่อสัตย์สุจริตในการประกอบอาชีพ ไม่หลอกลวง ไม่เอาเปรียบผู้อื่น สอง พูดความจริง ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ สาม มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย สี่ ทำบุญทำทาน ช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อน ห้า ปฏิบัติธรรม เจริญสติ สมาธิ ปัญญา หก รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ดิฉันเชื่อว่าหากเราทุกคนสามารถนำแนวปฏิบัติเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราก็จะสามารถสร้างสังคมที่น่าอยู่และมีความสุขได้ค่ะ ขยายความเรื่องความเชื่อเรื่องกรรมในสังคมไทย คนไทยเรามีความเชื่อเรื่องกรรมมาตั้งแต่สมัยโบราณ กรรมคือการกระทำที่ส่งผลทั้งในปัจจุบันและอนาคต การทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นสิ่งที่ฝังรากลึกในจิตใจของคนไทย เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ความเชื่อ แต่เป็นการสอนให้เราระมัดระวังในการกระทำของเรา เพราะทุกการกระทำของเราล้วนมีผลตามมาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือผลร้าย ดิฉันคิดว่าความเชื่อเรื่องกรรมนี้เป็นสิ่งที่ดี เพราะมันช่วยยับยั้งไม่ให้คนทำความชั่ว และส่งเสริมให้คนทำความดี แต่บางครั้งเราก็อาจจะตีความเรื่องกรรมผิดไปบ้าง เช่น เราอาจจะคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คือคนที่ทำกรรมดีมาในอดีตชาติ ส่วนคนที่ลำบากคือคนที่ทำกรรมชั่วมา ดิฉันคิดว่าการตีความแบบนี้อาจจะไม่ถูกต้องเสมอไป เพราะชีวิตของคนเรามีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ใช่แค่เรื่องกรรมอย่างเดียว แต่ถึงกระนั้น ดิฉันก็ยังเชื่อว่า กรรมมีผลต่อชีวิตของเราอย่างแน่นอน การทำความดีจะนำมาซึ่งความสุข ส่วนการทำความชั่วจะนำมาซึ่งความทุกข์และความเดือดร้อน ยกตัวอย่างกรณีศึกษาอื่น ๆ ที่คล้ายคลึงกับเรื่องของป้าสมศรี นอกจากเรื่องของป้าสมศรีแล้ว ดิฉันก็เคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวอื่น ๆ ที่คล้ายคลึงกันอีกมากมาย เช่นเรื่องของนักธุรกิจคนหนึ่งที่โกงเงินลูกค้าไปจำนวนมาก สุดท้ายก็ถูกจับได้และต้องติดคุก หรือเรื่องของนักการเมืองคนหนึ่งที่ทุจริตคอร์รัปชัน สุดท้ายก็ถูกแฉและต้องหมดอนาคต เรื่องราวเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นว่า การทำความชั่วไม่มีทางที่จะรอดพ้นจากกฎแห่งกรรมไปได้ ไม่ว่าเราจะฉลาดแค่ไหน ไม่ว่าเราจะมีอำนาจมากแค่ไหน สุดท้ายแล้ว ความจริงก็จะปรากฏ และเราจะต้องได้รับผลกรรมจากกระทำของเราอย่างแน่นอน ดิฉันคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรจะนำมาพิจารณา และเป็นบทเรียนให้กับตัวเอง เราควรจะถามตัวเองอยู่เสมอว่า การกระทำของเรานั้นถูกต้องหรือไม่ การกระทำของเรานั้นเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นหรือไม่ ถ้าเรามั่นใจว่าการกระทำของเรานั้นถูกต้องและเป็นประโยชน์ เราก็สามารถทำต่อไปได้ แต่ถ้าเราไม่แน่ใจ เราก็ควรจะหยุดคิดและพิจารณาให้รอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป พูดถึงความสำคัญของการให้อภัย ในชีวิตของเรา เราอาจจะเคยถูกผู้อื่นทำร้ายหรือหลอกลวง การให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะมันจะช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธแค้นและความขมขื่น การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับการกระทำของคนที่ทำร้ายเรา แต่หมายความว่าเราเลือกที่จะปล่อยวางและไม่จมอยู่กับความทุกข์ทรมาน การให้อภัยเป็นของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเอง เมื่อเราให้อภัย เราก็จะรู้สึกเบา สบาย และเป็นอิสระ ดิฉันรู้ว่าการให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราถูกทำร้ายอย่างรุนแรง แต่ดิฉันเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะให้อภัยได้ ถ้าเราตั้งใจที่จะทำ เริ่มจากการยอมรับความจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่เจ็บปวดและไม่ยุติธรรม จากนั้นให้พยายามทำความเข้าใจว่าคนที่ทำร้ายเรานั้นอาจจะมีเหตุผลของเขา และสุดท้ายให้ตัดสินใจที่จะปล่อยวางความโกรธแค้นและความขมขื่น เมื่อเราให้อภัยได้ เราก็จะสามารถก้าวไปข้างหน้าและสร้างชีวิตใหม่ที่มีความสุขได้ เน้นย้ำเรื่องการสร้างบุญกุศล การสร้างบุญกุศลเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะมันจะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีทั้งในชาตินี้และชาติหน้า บุญกุศลคือความดีที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา การให้ทานคือการแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง สิ่งของ หรือความรู้ การรักษาศีลคือการละเว้นจากการทำความชั่ว ไม่ว่าจะเป็นการฆ่า การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จ หรือการดื่มสุราเมรัย การเจริญภาวนาคือการฝึกจิตใจให้สงบและมีสติ การสร้างบุญกุศลเหล่านี้จะช่วยให้เราเป็นคนดี มีเมตตา มีความสุข และมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ดิฉันเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะสร้างบุญกุศลได้ ไม่ว่าเราจะมีฐานะร่ำรวยหรือยากจน สิ่งสำคัญคือเราต้องมีจิตใจที่เมตตา และตั้งใจที่จะทำความดี แม้แต่การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เช่น การยิ้มให้คนอื่น การช่วยเหลือคนแก่ข้ามถนน หรือการเก็บขยะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญกุศลแล้ว พูดถึงความสำคัญของการสร้างบุญกุศล การสร้างบุญกุศลเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะมันจะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีทั้งในชาตินี้และชาติหน้า บุญกุศลคือความดีที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา การให้ทานคือการแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง สิ่งของ หรือความรู้ การรักษาศีลคือการละเว้นจากการทำความชั่ว ไม่ว่าจะเป็นการฆ่า การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จ หรือการดื่มสุราเมรัย การเจริญภาวนาคือการฝึกจิตใจให้สงบและมีสติ การสร้างบุญกุศลเหล่านี้จะช่วยให้เราเป็นคนดี มีเมตตา มีความสุข และมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ดิฉันเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะสร้างบุญกุศลได้ ไม่ว่าเราจะมีฐานะร่ำรวยหรือยากจน สิ่งสำคัญคือเราต้องมีจิตใจที่เมตตาและตั้งใจที่จะทำความดี แม้แต่การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เช่น การยิ้มให้คนอื่น การช่วยเหลือคนแก่ข้ามถนน หรือการเก็บขยะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญกุศลแล้ว ขอให้ทุกท่านจงตั้งใจที่จะสร้างบุญกุศลให้มากๆ เพื่อให้ชีวิตของท่านมีความสุขและความเจริญตลอดไป เรื่องราวที่ดิฉันได้เล่ามาในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการหลอกลวงคนอื่น ผลกรรมที่ตามมา และข้อคิดที่ดิฉันได้เรียนรู้จากเรื่องเหล่านี้ ดิฉันหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นข้อคิดให้กับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงระมัดระวังในการกระทำของตนเอง และจงตั้งใจที่จะทำความดีอยู่เสมอ ขอให้ทุกท่านจงมีสติ มีปัญญา และมีความเข้มแข็งที่จะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตไปได้ด้วยดี ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญ และความสงบในจิตใจ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ